ค่ะนักเรียน
สวัสดีค่ะคุณครู
เมื่อวานนี้ครูสั่งให้พวกหนูไปทบทวนบทเรียนกันไปอ่านเรื่องชีวิตใหม่นะคะในหน่วยที่ห้าแล้ววันนี้เราจะมาต่อกันว่าสิ่งที่ ภูผาและน้ำใสเขากลัวซึ่งอยู่ในถ้ำนั้นกลัวอะไรบ้าง เขากลัวจริงๆแล้วมันไม่ใช่เรื่องที่น่ากลัวเลยเพราะว่าเขาเห็นมืดเขาก็เลยกลัวแต่จริงๆแล้วมันมีความสวยงามในถ้ำนั้นซึ่งเขาเรียกว่าถ้ำอะไรคะศิลาเพชรไหนลองซิลองท่องสิคะบทอ่านคล่องร้องเล่นนะคะกลัวทำไมอ่ะคุณนับก่อนหนึ่งสองสาม
อ่านข้องร้องวิ่งกลัวทำไมฝนตกแล้วชวนกันวิ่ง
วิ่ง
รวดเร็วจริงลืมดูทางทันใดฟ้าที่สว่างกลับมืดมิดเหมือนปิดตา มองทางไหนก็ไม่เห็นมือเท้าเย็นกลัวนักหนาไฟส่องทำงานจับตาหัวเราะร่ากลัวทำไม
อ้าวดีมากเลยตบมือให้นักเรียนหน่อย ทุกคนสามารถท่องบทอ่านคล่องร้องเล่นได้แล้วทีนี้เรามาดู คำนำเรื่องบ้างซึ่งมีเตรียมไว้ทั้งหมดสิบคำด้วยกันอ้าวมองดูที่จออ่านพร้อมๆกันอ่านว่าอะไรคะ อ่าน กี่คำ อ่าสิอ้าวนั่งตัวตรงนั่งให้ดีไม่ต้องเอามือมาจับผมจับแก้มจับหน้าเรามาเรียนรู้คำนำเรื่องกันเดี๋ยวถ้าใครอ่านได้ทุกคำเดี๋ยวคุณครูจะให้มาอ่านโชว์เพื่อนอ้าวดูคำแรกเลยมาแล้วคำว่าอะไรคะ คำว่า ธนาคารถูกต้องธนาคารเป็นสถานที่สำหรับฝากเงินถอนเงินนะคะมีเยอะแยะเลยในประเทศไทยดูซิว่าใช่ธนาคารจริงไหม ลองดูซิใช่ไหมโหถ้าใช่แปลว่านักเรียนเก่งมากใช่ไหม อ้าวตบมือพูดพร้อมๆกันสามครั้งหนึ่งสองสาม เดี๋ยวเวลาท่องนักเรียนต้องชูหนึ่งสองสามด้วยเพราะว่าเดี๋ยวลืมว่าท่องกี่คำแล้วถ้าใครไม่ตั้งใจเรียนเดี๋ยวครูจะเรียกเดี่ยวเลยนะคะเอาคำต่อไปดูซิคำนี้อ่านว่าอะไร เออ เอาคุณใหม่เก่งมากเลยนะคะคุณใหม่ตอบก่อนเพื่อนเลยลองดูภาพก่อนว่าใช่ไหม ว่าใช่ภาพเย็นตาโฟไหม ใช่เย็นตาโฟนะคะก็เป็นก๋วยเตี๋ยวชนิดหนึ่งน้ำจะเป็นสีชมพูนะคะลงอาหารเราก็ทำอยู่บ่อยๆเอาคำต่อไปอย่าเพิ่งอ่านนะคะเดี๋ยวครูจะถาม อ่านว่าอะไร ลองดูก่อนว่าไอศครีมจริงไหมไอศครีมเราเรียกสั้นๆว่าอะไรที่นักเรียนชอบ ไอติมแต่จริงๆเรียกว่าไอศกรีมเอาดูซิว่าใช่ไหมอ่าถ้าใช่ใช่ไหมอ้าวปรบมือนักเรียนหน่อยเก่งมากอ้าว พูดไอศครีมพร้อมกันสามครั้ง
ไอศครีม ไอศครีม
อ่าคำต่อไปมาแล้วคำว่า
ทุเรียน
ดูซิว่าใช่ทุเรียนไหม ดูก่อนว่าใช่ทุเรียนเราไม่ต้อง เห็นไหมเรารู้ว่าสะกดยังไงเพราะนักเรียนต้องไปฝึกมาคำว่าทุเรียน อ้าวคุณน้ำท่องทุเรียนสามครั้ง
ทุเรียน ทุเรียน ทุเรียน
ดีมากเห็นไหมคะเขาออกเสียงรอเรือได้ชัดเจนคำต่อมาคำว่า
ก๋วยเตี๋ยว
ดูก่อนว่าใช่ไหม ใช่ไหมลองดู ใช่ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวถ้าเราใส่ผักบุ้งผักบุ้งมีวิตามินทำให้ตาหวานไหนคุณน้ำทำตาวิ่งวิ่งดิตาหวานทำไง อ่านี่ตาหวานนะคะอ่าทำตาหวานยังไงคะ อ่านั่นคือตาหวานวิตามินนะคะทำให้ดวงตาเราแข็งแรงด้วยนะคะ บำรุงสายตาเอาคำต่อไป เครื่องปรับอากาศที่เราเรียกกันว่าแอร์เรียกสั้นๆนะคะช่วยทำให้อากาศเย็นขึ้นแต่ว่า เปลืองค่าไฟมากเลยนะคะอย่างห้องเรามีไหมห้องเราไม่มีห้องเราใช้อะไรคะพัดลม ลองดูสิคะว่าใช่ไหม ใช่เครื่องปรับอากาศในโรงเรียนเรามีอยู่ที่ห้องไหนบ้าง ห้องสมุดก็มีนะคะห้องประชุมก็มีเอาคำต่อไป คำว่า มะพร้าวอ่อนดูก่อนว่าใช่ไหมมะพร้าวอ่อนใช่ไหม อ่ามะพร้าวอ่อนถ้าบ้านเรามีมะพร้าวเราก็ไม่ต้องซื้อเลยแต่ถ้าเราไปซื้อที่ตลาดราคาแพงมากนะคะยิ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวขายลูกราคาเป็นร้อยบาทเลยนะคะอ้าวคำต่อไป คำว่าอะไรคะ ใช่ไม่ใช่ ใช่ไม่ใช่ผักบุ้งใช่ไหมคะผักบุ้งผักบุ้งครูบอกไปแป๊บๆว่าผักบุ้งถ้าใส่ในก๋วยเตี๋ยวเราชอบกินผักบุ้งเพราะผักบุ้งมี วิตามินทำให้ทำไมตาหวานเหมือนในเรื่องนะคะที่น้ำใสก็ชอบทานผักบุ้งบอกว่าทำตาหวานนะคะ บำรุงสายตาได้แต่นักเรียนต้องทานผักทุกชนิดเลยเครื่องเขียนอ่าคุณบูมเก่งมากเครื่องเขียนก็คืออุปกรณ์การเรียนต่างๆดินสอไม้บรรทัดยางลบไหนวันนี้ใครมีครบทุกคนยกมืออ่าดีมากเลยนะคะเพราะว่าเราต้องมีอุปกรณ์ในการเรียนการสอนเวลาให้ทำงานดูซิใช่ไหม แต่ถูกต้องแน่นอนนะคะพูดอ้าวเครื่องเขียนอ้าวคำต่อไป ใกล้แล้วใกล้น้อยหน่าน้อยหน่าเป็นผักหรือผลไม้คะ ผลไม้ลักษณะของรูปน้อยหน่าสีอะไร สีเขียวเม็ดสีอะไรคะ เม็ดเราต้องกินหรือไม่กิน
ไม่กิน
ต้องคายทิ้งเพราะไม่งั้นแล้วจะติดคอเรานะคะอ้าวจบแล้วปรบมือ อ่ะอันนี้คือคำใหม่ในบทเรียนนะคะนักเรียนมีทั้งหมดสิบคำนะคะทีนี้เรามาทบทวนกันว่าคำใหม่ที่นักเรียนทราบไหนบัตรคำตอนนี้อยู่ที่ใครเอ่ยบัตรคำนะคะ บัตรคำที่เราได้อ่านกันแล้วเราจะมาทบทวนกันดังต่อไปนี้เดี๋ยวคุณครูจะเรียกทีละคนนะคะ อ่าลองดู บัตรคำมันจะมีทั้งหมดสองชุดนะคะคุณอาร์มฟังนะคะ เดี๋ยวจะเรียกทีละคนอะมอง ครูไม่บอกนะ ครูจะตอบว่าถูกหรือผิด อ้าวเอารวมกันทั้งห้องก่อน
เครื่องปรับอากาศ
เก่งมาก ต่อมา
เย็นตาโฟ
ถูกต้องเวลาอ่านถ้ามีรอเรือลอลิงต้องมีความแตกต่างกัน
มะพร้าว
อีกครั้งค่ะอีกครั้ง
มะพร้าวอ่อน
เก่งมากเลยต่อมา
ไอศครีม
อ่าดีมากเลย ต่อมา
ก๋วยเตี๋ยว
เก่งมากค่ะ ต่อมา
น้ำ
ต่อมา
ผักบุ้ง
อ่าดีมาก ต่อมา
เครื่องเขียน
เก่งมากค่ะต่อมา
ทุเรียน
อ่าต่อมา
ชีสใหม่
อ่าทีนี้ใครอยากอ่านให้เพื่อนฟังบ้างยกมือ ใครอยากอ่านให้เพื่อนฟังนะคะเดี๋ยวคุณครูจะเรียกมาอ่านเอาให้ คุณน้ำออกมาก่อน น้องน้ำออกมา อ่านให้เพื่อนฟังก่อนนะคะ อ่า ชูให้เพื่อนดูด้วย เอาแผ่นแรกค่ะ เอาแผ่นแรกก่อน อ่ะ อ้าวฟัง
ทุเรียน
อ่าอ่านตามเพื่อน
ทุเรียน
อ่าดีมากอ้าวเข้าไปได้ ธนวานออกมาค่ะ นั่งให้เรียบร้อยนักเรียนตอนนี้เพื่อนเขาจะอ่านเดี๋ยวคุณครูจะเรียกทุกคนเลยนะคะ อ่าอ่านให้เพื่อนฟัง
เครื่องเขียน เครื่อง เครื่องเขียน
เครื่อง อ่าปรบมือให้เพื่อนหน่อยอ้าวลุงน้ำออกมาค่ะ เอาอย่างนี้นักเรียนให้เพื่อนอ่านอ่านถูกตบมือนะคะ
ผักบุ้ง
อ่าถูกต้องค่ะ ต่อมาคำผงมาค่ะ เดี๋ยวถ้าใครคุยวันนี้นะคะเราจะได้ให้ไปทำการบ้าน ให้เอาหลายๆหน้านะใครที่ไม่ตั้งใจเรียน
ธนาคาร
ถูกต้องไหมคะ อ่าพรคำมาค่ะ มาทุกคนจะได้ มาพูดหน้าห้องเพราะว่าจะได้ฝึกด้วย นักเรียนจะได้กล้าแสดงออกนะคะมายืนหน้าห้องกับคุณครู อ่าถูกต้องไหมอ่าถูกต้อง อ้าวมาคนนั้นมาเร็วณัฐรัตน์ ถ้ามีรอเรือต้องออกเสียงให้ชัดเจน
ไอศกรีม
ถูกต้องไหมคะอ่า ต่อมากิติศักดิ์มาค่ะ กิติศักดิ์นี่พูดเก่งนะ พูดเก่งพูดให้ชัดด้วยรอเรือบอกเพื่อนให้ชัดเจนนะคะ
มะพร้าวอ่อน
ถูกต้องเก่งมากเลย อ้าวต่อมาธีรพงษ์มาค่ะ อ้าวมาค่ะ ธีรพงษ์ชอบ
เย็นตาโฟ
ถูกไหมคะพูดพูดใหม่อีกครั้งหนึ่ง
เย็นตาโฟ
อ้าวปรบมือ ดีมาก อ้าวคุณน้ำมา คนสุดท้ายให้คุณน้ำ อ้าวคุณน้ำ ค่ะ
เครื่องปรับอากาศ
อ่าดีมาก ทีนี้เราสามารถอ่านกันได้ทุกคนแล้วคุณครูจะให้นักเรียนแต่งประโยคเพราะว่าเมื่ออ่านได้แล้วจะต้องรู้ความหมายของคำด้วย อย่างเช่น เครื่องปรับอากาศเดี๋ยวเวลานักเรียนออกมานักเรียนก็ต้องบอกว่า คุณพ่อซื้อเครื่องปรับอากาศให้ฉันในห้องนอน นะคะนี่คือการแต่งประโยคคือการเอาคำนี้ไปใส่ในประโยคครูไม่รู้นะคะว่านักเรียนจะได้คำไหน เมื่อครูแจกให้นักเรียนคิดไว้แล้วออกมาหน้าห้องหรือไม่ต้องก็ได้นั่งอยู่ที่โต๊ะแล้วก็เดี๋ยวจะถามอ่ะฝึกตัวเอง ธนวันนั่งดีๆนะคะอ้าวฝึกตัวเองนะคะ อ่าน้ำ อ้าวฝึกไว้นะคะ ฝึกไว้อ้าวณัฐรัตน์ค่ะ อ่า อาม ไม บูม พรคำนะคะมีทั้งหมดสิบ นะคะลองดู เอาคนไหนก่อนดีอ้าวคุณน้ำยืนขึ้น ถือแนบอกแล้วบอกเพื่อนๆอ่ะแต่งประโยคค่ะ
แม่พาฉันไปซื้อมะพร้าวอ่อนที่ตลาด
ดีมากค่ะณัฐรัตน์
แม่ของฉันไปซื้อทุเรียน
อ่ะดีมากค่ะ ดีมากค่ะ อ่ะต่อมา มาค่ะ มายืนข้างครูก็ได้เพื่อนจะได้เห็น อ่ะ
พ่อซื้อเครื่องปรับอากาศให้ฉันที่ห้องนอน
อ่ะดีมากค่ะอ่ะลุงน้ำ มาค่ะมายืนตรงนี้ให้เพื่อนดูค่ะ อ่า อ่า
เย็นตาโฟ
ดังๆค่ะ
ฉันชอบกินเย็นตาโฟ
อ่าดีมากค่ะคุณอาร์มออกมายืนหน้าห้องมาคู่กับครูให้เพื่อนเห็นนะคะ กระดาษบัตรใบงานอันนี้นักเรียนถือดีๆอย่าเดี๋ยวขาดนะกัน
ก๋วยเตี๋ยว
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 อ่าแต่งประโยคค่ะ
ฉันไปซื้อก๋วยเตี๋ยวที่ตลาด
อ่าดีมากค่ะอ้าวคุณใหม่มา คุณใหม่มาตรงนี้เลยนะคะ
อะไรบู
ทุกคนต้องอ่านได้ นะคะแต่งประโยคได้รู้ความหมาย
ธนาคาร แม่ฉันไปเบิกเงินที่ธนาคาร
อ่าเบิกเยอะไหม อ้าวคุณบูม คุณบูมมาครับ คุณบูมต้องแต่งตัวให้เรียบร้อยด้วยอ่าคุณบูม แต่งตัวไม่เรียบร้อยเลยอ่าเร็วค่ะ เอาไว้
เครื่องเขียนผมมีเครื่องเขียน
ให้เพื่อนเห็น อ่าดีมากไปอ่าใครยังคะ เปตองแล้วไม่ต้องพรคำมา มาค่ะ เดี๋ยวนักเรียน เดี๋ยวพอแต่งประโยคแล้วเดี๋ยวเราจะต้องมาเขียน ตามคำบอก อ่ะ
ผักบุ้ง
ผักบุ้ง
ป้าไปขายผักบุ้งที่ตลาด
พาไปขายผักบุ้งที่ตลาดดีมากอ้าวทีนี้เรามา ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะนักเรียนว่าคำที่นักเรียนรู้ นะนักเรียนสามารถ อ่ะ เราจบแล้วมีเสียงปรบมือแล้วรู้ว่าเราเนี่ย อ่านได้ทุกคำทีนี้ต่อไปเราจะมาครูก้อยปิดหน้าจอเพราะว่าเดี๋ยวนักเรียน รู้ว่าลอกว่าเขียนยังไงอ่ะน้องน้ำเดินเก็บแผ่นนี้ค่ะดูเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียน เขียนตามคำบอก นะคะ ทั้งหมดสิบข้อด้วยกันเอาทีนี้ดู
เหมือนเดิม
เหมือนเดิมนะคะ ใบงานอันนี้เราจะเขียนทั้งหมดสิบข้อด้วยกันหลังจากที่เขียนแล้วนะคะจะมีการวาด ระบายสีให้สวยงามไหนใครอยากทำยกมือดีมากทำได้ไหมใครคิดว่าจะได้สิบคะแนน
หนูค่ะ
อ๋อหนูเพราะว่าอะไรหนูอ่านหนังสือมาเยอะใช่ไหมคะอ้าวเดี๋ยวคุณครูจะแจกเตรียมดินสอยัง อ่าเตรียมดินสอแล้วนะคะ อ้าวดู เตรียมตัว อ่าพรคำมาแจกเพื่อนๆ